นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบหมายให้ผมพร้อมด้วยท่านผู้การตำรวจนครบาล3และก็ ท่านรองผู้การ กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับได้มาชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชน และก็ประชาชนนะครับ กรณีที่เกิดเหตุนะครับ เกิดขึ้น ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้ขอ แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอยืนยันอย่างนี้นะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บ และก็ขอแสดงความเป็นห่วงเพราะณวันนี้นะครับ ทางน้องยังคงรักษาตัวอยู่ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลวิภาวดี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทางคุณพ่อและน้องสาวนะครับ คุณแม่นะครับ ได้มีการมาไปแจ้งความที่สน.บางเขน ให้ดำเนินคดีกับตำรวจทั้ง7ราย รวมทั้งนะครับได้มายื่นหนังสือร้องเรียนนะครับที่บชน.ไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ผมขอยืนยันในฐานะที่เป็นโฆษกของบชน.นะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เรายอมรับในความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่มีการที่จะช่วยเหลือ หรือปกปิดข้อเท็จจริงใดๆนะครับเพราะข้อเท็จจริงนั้นมันมีจริงอยู่แล้วว่าเหตุเกิดอะไรขึ้น ทางผู้เสียหายนะครับณตอนนี้ยังให้การไม่ได้เนื่องจากคุณหมอยังงดเยี่ยมอยู่นะครับยังไม่มีการสอบปากคำนะครับยังไม่ได้มีการสอบปากคำพนักงานสอบสวนไปขอพบนะครับตั้งแต่เมื่อวานและรวมทั้งวันนี้ทางแพทย์ยังไม่อนุญาตให้สอบปากคำนะครับแต่ในส่วนของตำรวจนะครับทั้ง7รายณวันนี้นะครับจากการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับเบื้องต้นมีมูล นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ในส่วนการดำเนินคดี นำเรียนว่า 5 โมงเย็นวันนี้ ทางผู้กำกับ 1 บกจร จะได้นำตัวนะครับ ตำรวจทั้ง7รายไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ รายละเอียดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทางน้องสาวของผู้บาดเจ็บนะครับของน้องธนานพนะครับก็ได้ให้รายละเอียดกับสื่อมวลชนไปส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับมีตำรวจเกี่ยวข้องทั้งหมด7รายด้วยกัน เหตุการณ์ขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะครับในเบื้องต้นที่ตรวจสอบ พบได้ว่าด่านดังกล่าวนั้นเป็น